แกงอ่อมเนื้อมันทำยังไงอ่ะเรามาดูกัน สวัสดีครับวันนี้นายหัว Channel วันนี้จะมานำเสนอเมนูแกงอ่อมเนื้อนะครับทำแบบบ้านๆเลยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือด ใส่พริกลงไปครับ ใส่หอมลงไป ใส่เนื้อลงไปครับ
ไฟสิดับบ่มื้อคืนตก ตอนสองทุ่มกว่า
อืม
ตอนตอนสองทุ่ม โอ้ไฟสิดับ ดับตั้งว่าบ่ครึ่งชั่วโมง
รอให้เนื้อสุก น้ำน้ำเดือดแล้วใส่เลือดลงไป
คนคนคน โอ้ยน่ากินจัง ตามด้วย
ตามด้วยเพี้ย เสร็จแล้วตามลงไปด้วยผักมะเขือ เสร็จแล้วครับ หอมกับผักชีลาวเทลงไป คนคน ตามด้วยผงชูรสครับ อืม อันนี้ใส่แล้วแล้วแต่ชอบเลยนะครับ น้ำปลาครับ แล้วก็โคน เติมข้าวคั่วลงไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายเป็นงาน เสร็จสิ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แกงอ่อมเนื้อ ถ้าชอบคลิป ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ